สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าตาก็มีเรื่องสงสัยอยากจะมาถามท่านผู้ชมนะคะ คือต้นไม้ต้นนี้นี่ย่าไปซื้ออีกต้นหนึ่งมาปลูกนะคะ พอดีเขาตายไปแล้วต้นนี้มันก็งอกขึ้นมานะคะ เป็นใบขนาดใหญ่แล้วก็จะมีขนนะคะ มีขนนุ่มๆนะเนี่ย พอโตมาสักระยะหนึ่งเขาก็ออกดอกนะ ก็ออกมาเรื่อยๆนะคะเนี่ย ติดดอกไล่ออกมาเรื่อยๆอยู่ในลักษณะแบบนี้ นี่คือลักษณะช่อดอกของเขานะคะ คือพอโตระยะหนึ่งแล้วก็จะออกช่อดอกอยู่ตรงปลาย นี่คือช่อที่เขาออกก่อนไปแล้วนะคะ ก็จะทยอยออกไล่กันมาเรื่อยๆ สีสวยมากค่ะนะ ย่าสงสัยเพราะว่าย่าไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะคะ เนี่ย คนไหนที่รู้จักชื่อก็ช่วยเม้นบอกย่าด้วยนะคะ เนี่ย ย่าก็เลี้ยงใส่กระถางไว้ แต่จำได้ว่าเคยเจอที่ร้านต้นไม้แต่ไม่รู้จักชื่อเขานะคะ ว่าเขาชื่ออะไรนะคะ เนี่ย ย่าก็สงสัยอยู่เหมือนกัน แต่ดอกสวยนะคะ น่าปลูกนะ เนี่ย เนี่ยก็กำลังจะแตกต้นใหม่ขึ้นมา ดูลักษณะแล้วจะแตกเป็นทรงพุ่มเยอะด้วยนะคะ เนี่ย ใครที่รู้จักก็ช่วยบอกชื่อย่ามาด้วยนะคะ ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันชื่อดอกอะไรนะคะ ย่าก็จะขยายใส่หลายๆกระถางนะคะ เพราะว่าสวยใบนี่จะเหมือนกำมะหยี่เลยนะคะ เนี่ย วันนี้ย่าก็พามาชมนะคะ ดอกไม้ที่ย่าไม่รู้จักชื่อนะคะ จุดมุ่งหมายย่าก็คืออยากจะถามท่านผู้ชมนะคะ ว่ามันคือดอกอะไรนะ สีนี่จะสวยมากนะคะ เนี่ย จะมีสีเหลืองกับสีส้มนะคะ ใบก็จะออกสีม่วงๆนะคะ เขียวอมม่วงนะ แต่ใต้ใบนี่จะเป็นสีม่วงเลยนะคะ สำหรับวันนี้ย่าก็ขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ